วันนี้ยโสฮิปสเตอร์จะมาเล่าถึงประวัติและความเป็นมาของประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกสั้นๆ พอให้เพื่อนๆเข้าใจประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกคือนำข้าวตอกมาร้อยเป็นมาลัยสายยาว แทนดอกมณฑารพแห่งสวงสวรรค์ เพื่อบูชาพระพุทธเจ้า ในงานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอก แห่งบ้านฟ้าหยาด ตำบลฟ้าหยาด อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร ชาวบ้านจะนำข้าวตอกมาร้อยเป็นมาลัยสายยาว แทนดอกมณฑารพ อันเป็นดอกไม้ทิพย์แห่งสูงสวรรค์ แล้วจัดขบวนแห่ไปถวายเพื่อเป็นพุทธบูชา เนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชา ซึ่งเป็นประเพณีดั้งเดิมของชาวอีสาน ความเป็นมาของประเพณีแห่มาลัยข้าวตอก มีปรากฏในพระไตรปิฎก ส่วนที่ว่าด้วยพระสุตตันตปิฎก บทปรินิพพานสูตร กล่าวคือ ดอกมณฑารพ ซึ่งเป็นดอกไม้บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีความสวยงามและมีกลิ่นหอมเป็นพิเศษ เวลาที่ดอกมณฑารพจะบานหรือร่วงหล่นลง ก็ต้องมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญเท่านั้น คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประสูติ ตรัสรู้ ปรินิพพาน จตุรงคสันนิบาต และทรงแสดงพระธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ดอกมณฑารพจึงได้ร่วงหล่นลงมาอย่างโลกมนุษย์ ครั้งเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จดับขันปรินิพพาน ที่เมืองกุสินารา ดอกมณฑารพนี้ก็ได้ร่วงหล่นลงมาทั้งก้านและกิ่ง เปรียบเหมือนความเสียอกเสียใจพิไรรำพัน ต่อการเสด็จดับขันปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รวมถึงเหล่าพระภิกษุ ผู้ได้ชื่อว่าอรหันตขีณาสพทั้งหลายด้วย หมู่เหล่าข้าราชบริพาร ประชาชนทั้งหลายได้พากันมาถวายสักการะพระบรมศพ อีกทั้งยังได้พาการเก็บนำดอกมณฑารพที่ร่วงหล่นลงมา เพื่อไปสักการะบูชา และรำลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อการเวลาเปลี่ยนไป ดอกมณฑารพที่เก็บมาสักการะบูชา เริ่มเหี่ยวแห้งและหมดไป เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระปัญญาธิคุณ พระกรุณาธิคุณ และพระบริสุทธิคุณ รวมทั้งเหตุการณ์ในวันสำคัญต่างๆ ชาวพุทธจึงได้พากันนำเอาข้าวตอกมาสักการะบูชา เพราะถือว่าข้าวนั้นเป็นสิ่งที่มีคุณค่า และเป็นของสูงที่มนุษย์จะขาดไม่ได้ การจัดข้าวตอกดอกไม้ถวายเป็นพุทธบูชา มีจุดเริ่มต้นเมื่อไรนั้น ยังไม่เป็นที่แน่ชัด แต่เชื่อกันว่าแรกๆจะใส่พานไว้โปรยเวลาพระสงฆ์เทศนา ต่อมาจึงมีการนำมาประดิษฐ์ตกแต่งที่เห็นว่าสวยงาม สืบทอดกันเรื่อยมา จากการตกแต่งมาลัยเพื่อความสวยงาม ก็พัฒนามาเรื่อยๆ จนกลายเป็นการประกวดประชันกัน เมื่อมาลัยร้อยได้สวยงาม ก็เริ่มมีการแห่แหนให้เป็นการเป็นงานขึ้นมาด้วย เพื่อประกอบพิธีนั้นจนกลายเป็นงานที่ใหญ่ขึ้น มีการฟ้อนรำประกอบขบวน และกลายเป็นประเพณีแห่มาลัยในปัจจุบัน และจัดให้มีขึ้นในวันมาฆบูชาของทุกๆปี บ้านฝาหยาด อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร เป็นชุมชนเดียวที่มีประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกทุกปี ซึ่งปัจจุบันมาลัยข้าวตอกกลายเป็นสินค้าโอท็อปและเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมของบรรพบุรุษให้อยู่สืบไป